ได้อะไรได้
เมื่อกี้คุณปอนเงียบเมื่อกี้คุณมีสิทธิ์
ว่าไงจ๊ะ พี่จะพูดอะไรจ๊ะ
เมื่อกี้จำ แล้วอันนี้โจทย์เป็นคนพูดบ้าง
อืม
อ่ะพูดเองเลยพูดเองเล่าความจริงไป
เมื่อกี้คุณบอกว่าอะไร
นานๆแสนนานไม่พูดแล้วพูดครั้งเดียว
เมื่อกี้คุณนั่งฟังอยู่เปล่าภูวิน
ฟังอยู่แบบ
อ่ะ
ฟังอยู่ฟังอยู่
คุณมีอะไรจะแก้ต่างไหม
จำไม่ได้แล้วว่าพูดอะไรไปบ้างอะไรนะ
เขาบอกว่า
ไม่พูดแล้วครับผมพูดครั้งเดียว
เดี๋ยวผมจะพูด
มัน ก็ขอ recap หน่อย
อืม
recap หน่อย
มา
แล้วคุณ
นะ
โฟร์ recap มา
คุณตอบที่ เขาถามว่า เนี่ย
อืม
คุณซื้อกีตาร์ให้เขาซื้อเบสให้เขาเนี่ย
อืม
คุณเนี่ย คิดอะไรกับเขาป่ะ
ฮะ ของขวัญวันเกิดเนี่ยครับ
ทำไมถึงซื้อเขา
เชื่อปะว่าเรื่องพวกเนี้ยไม่เคยมีใครถามเราสองคนเลยรู้ป่ะแบบ
ทำไม
คิดยังไงอ่ะ
ทำไมภูวินถึงเลือกซื้อเบสให้ปอนครับ
อ๋อคืออย่างนี้เวลาเรามีข้อตกลงเรื่องวันเกิดเนี่ย คือเราไม่ค่อยอยากซื้อของไปที่ที่อีกคนหนึ่งเขาไม่ใช้กัน ดังนั้นเราก็ใช้วิธีการถามตรงๆกันเลยว่า มีอะไรที่อยากได้ไหม แล้วก็เอาเป็นของที่แบบต้องใช้ได้จริงๆอย่างเช่นของผมเป็นอะไรนี่ ใช่
อ๋อ คือเก้าอี้ที่คุณนั่งตอน
นี่ไง
อ๋อก็ที่
อยู่ข้างตัวเลยมันจะเป็นของที่ใช้ได้จริงไง
เฮ้ยสวยจังเลยว่ะโอ้โหมันสวยขนาดนั้นเสียงคงดีน่าดูอ่ะจริงๆนะ
ครับ
อ๋อใต้เหรอ
ปีที่แล้วเขาซื้อกีตาร์ให้
อืม
อ๋อไม่ใช่เก้าอี้
ไม่ใช่โอ้โห ก็มีมาจากไหน
ก็คุณหลบหรือว่าให้คุณดูแต่ซื้อกีตาร์ให้
ใช่
ชอบไหม
ใช่ชอบชอบชอบ
หมายถึงชอบปอนไหม
กูว่าแหละ โอ้
โอเคเอาไป ประเด็นที่
มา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 
ประเด็นที่ หนึ่งเคลียร์ก็คือแบบว่าอยากซื้อของที่เขาจะชอบแล้วเขาได้ใช้จริงๆให้
อ๋อ อ๋ออ๋อฮะ
ใช่แล้วปีที่แล้วอ่ะคือเคย ตอนปีใหม่ปีที่แล้วอ่ะเคยแจมกีตาร์กับเบสกันอยู่แบบไปร้านดนตรีแล้วไปนั่งเล่นกันอยู่ก็เลยเคยคุยกันว่าแบบเอ้ยแบบ วันไหนถ้าแบบ ปอนเขามีเบสแล้วก็มาแจมกันได้
อ่าเข้าใจเปล่าไอ้น้อง
อืม หรือว่าแบบ
อยากให้
L เราจะเปิดแบบ unit วง
อืม
ดนตรีสดก็ได้ไงนึกออกใช่ปะ
เดี๋ยวโชว์
แบบ
โอ้โห
นี่ไงเรามีกีตาร์มีคีย์บอร์ดแล้วไงนี่ก็มีเบสแล้ว
อย่าบอก โอ้ยอย่าบอกนะปอนภูวินมีสิทธิ์ที่จะ
อืม
featuring กันอ่ะ
เราเล่นดนตรีด้วยกันอยู่แล้วไงคุณ
ว่าคุณจะ featuring กันใช่ไหม
ก็เป็นแบบ
ไม่รู้ก็เป็นเรื่องของอนาคต
เอ้า
แต่ตอนเนี้ย ปัจจุบันน่ะ เราเอาซีรีส์เรื่อง VR คือเรารักกันก่อนดีกว่า
โอเค
แบบ
คุณโปรโมทซีรีส์คุณเลยครับ
เอาเงี้ยผมเอาเงี้ยผมไหนๆก็ไหนๆผมถามงาน
คุณโปรโมทซีรีส์หน่อยโปรโมทซีรีส์หน่อย
เพราะว่าผมดู
ผมเอา VR คือเรารัก VR คือเรารักกันรักคุณรักคุณรักคุณรักผมเปล่าอ่ะผมถามเลย นานๆถามออกสื่อนะ
เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
คุณรัก
วันนี้เป็นไรอ่ะ
ผมคุณรักผมแบบอาจจะเป็นแบบในแบบเพื่อนพี่น้องไง
วันนี้เป็นไรอ่ะ
เออมัน ผมบอกรักคุณเนี่ยมันผมบอกรักไอ้โฟนอย่างเงี้ยใช่ไหม น้องรักพี่เปล่า
ผมรัก พี่ชายอยู่แล้วครับ
นี่เห็นไหม เป็นไรวะ
ไม่แล้วมึงอ่ะมึงเป็นไรอ่ะโฟร์มึงอ่ะเป็นไรอ่ะ
<laughs>
โอ้ไม่ไหวแล้วหลุดกันแล้วแต่ละคน
พูด ภูวินอันนี้เบี่ยงประเด็นนะ
อ่า
อ่ะ พูดไปก็เบี่ยงประเด็นนะ เมื่อกี้เขาถามว่าอะไรได้ยินเปล่า
ผมมีประเด็นใหม่มาให้คุณเดี๋ยวผมไปหยิบประเด็นใหม่มา
เอ้ยได้ อะไร เอาแล้วสวยแล้วเขาไปหยิบแล้ว
อะไร
พี่ปอ
หยิบอะไรมาไม่รู้แหละแต่ว่าเนี่ย นั่นแหละ
ตรงนี้ ภูวินเขินอ๋อก็เมื่อกี้คือพี่เขาถามเออรักพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาเขินเขาก็เลย
อ๋อ จริงๆแล้วจริงๆแล้วมันเป็นคนอยู่ในสื่อแล้วมันชอบแบบเนี้ยแบบ นิ่งๆผมก็
พี่เขินจริงฮะ
มันก็รู้ไงมันก็รู้ไงมันก็รู้
เปลี่ยนเรื่องภูวินเปลี่ยนเรื่องเห็นไหมมาหมีบอกเห็นไหมเห็นไหม มาหมีบอกว่าภูวินเปลี่ยนเรื่อง
ไปนานเหมือนกันนะ
อ่า VR ถ่ายเสร็จยัง
ว่าไง
ดูความคืบหน้า
VR ยังถ่ายไม่เสร็จครับ VR ยังถ่ายไม่เสร็จครับยังเหลืออีก14คิวครับผมแต่ว่าก็ใกล้ออนแล้วตอนนี้ก็ EP ต้นๆเนี่ยถ่ายเสร็จหมดแล้วซึ่งไม่ต้องห่วงเลยรับรองว่ามีให้ดูทุกอาทิตย์แน่นอนครับ
อ่า
นะจ๊ะ
แต่ว่าสนุกดีนะมันมี
ดู teaser แล้ว
ดูแล้วมีหลายคู่มากเลยมีกี่คู่อ่ะมีปอนปิน
อืม สี่
วินิสตาง
อืม
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ไม่เจ้าหนู
เอาแม วมา
อ่ะทักทายประชาชนหน่อยอ่ะ เซฮายดูประชาชนสวัสดีครับ
น้องฮานะน้องฮานะน่ารักมากเลย
อ้าว งงเลยลูก
น้องฮานะสวัสดี
ตัวมันโตขึ้นแล้วนะ
ใช่
น้องฮานะ
นี่
ครับ
น้องน่ารักเปล่า
พี่โฟนนะครับจำได้เปล่าวันนั้นอะ
จำได้เปล่าจำคนนี้ได้เปล่า
เปล่า
จำทั้งสองคนได้เปล่าเอาโอเคโอเคไปเออแกอยากไปไหนแล้วแกก็ไปเลยไป
อ้าว งอน
เออแมวมันงอนแล้วไง
แมวงอนละงอนงอน
น้องฮานะ มาเล่นห้องพี่เปล่า
มาดูแมวที่ห้องพี่ไหม
เที่ยงพี่ใหม่
มาดำน้ำดูปลา ดูแมวที่ห้องพี่ไหม
นี่
และยังไงอ่ะเรื่องราวเป็นไง
ได้
ผมออกไปนี่ขาดอะไรบ้าง
เรา
เรากำลังคุยเรื่อง VR กันอยู่
จะ
อ๋อ
ออนเมื่อไหร่
จะออนภายใน3
ออนสามอีสาน
เมษายนนะครับผมก็คืออีก2 อาทิตย์นะครับก็ฝากทุกคนดูด้วยนะครับ
สนุกไหน
ไปจิก
เรื่องเกี่ยวกับอะไร
อะไรนะ
เร็วขายหน่อยขายพี่เนาะ
ฮะ ทำไมมันมีนี่ด้วยวะ เมื่อกี้เห็น ปะ
อะไรมีอะไรครับ
เนี่ยมันมี
กดไลค์
กดไลค์อ่ะ มันขึ้น
เว็บ อยาก กดเลยมันไม่ดีพี่ชาย
อ่า อะไรนะเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว
ไหน
VR คือเรารักกันเออ VR คือเรารักกันนะครับผมออนทุก
อยากจะดูเกี่ยวกับอะไร เร็ว
เอ่ดูเกี่ยวอะไรปอน
เกี่ยวกับ <coughs> เกี่ยวกับซีรีส์รักในมหาลัยนะครับผมก็จริงๆแล้วเป็นซีรีส์ที่ feel good แหละคืออย่างก่อนหน้านี้เราสองคนอ่ะเล่นเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวมาซึ่งมันก็จะดราม่ามากเนาะแล้วนี้เราก็ถึงเวลาที่เราจะกลับมาเป็นแบบเป็น feel ใสๆอีกรอบหนึ่งที่มันจะมีความ โรแมนติกเป็น feel เพื่อนแหละผมรู้สึกว่าจากที่ถ่ายมาแล้วดู trailer เนี่ยจากตัดออกมาแล้วรู้สึกว่า มันเป็นแบบซีรีส์ที่แบบ มีความแบบนึกถึงแบบเพื่อนๆมิตรภาพค่อนข้างสูงเป็นแบบเป็นเกี่ยวกับเพื่อนที่มีความรักอยู่ข้างในอะไรอย่างนี้ซึ่งผมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มากๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอน ซึ่งแต่ละคู่ก็จะมีคอนฟ lict ที่แตกต่างกันอย่าง คู่ เอางี้แหละคู่แบบมาร์คปูนอย่างเงี้ยก็จะเป็น feel แบบ เหมือน เขาก็จะแอบแอบชอบกันแหละแต่ว่าจะมาชอบกันยังไงก็เดี๋ยวเราติดตามส่วน พี่บูมกับพี่อู๋เนี่ยก็จะเป็น feel แบบ พี่อู๋แอบชอบก่อนแล้วก็เป็น feel แบบรุกเต็มร้อยแล้วว่าเนี่ยจะจีบคนนี้อะไรอย่างงี้ส่วนวินนี่สตางค์ก็เป็นรักแบบ พี่รหัสน้องรหัส ส่วนรักของผมกับในซีรีส์ครับผมก็คือจะเป็น ตีกันก่อนจนเป็นยังไงก็เราตามซึ่งผมรู้สึกว่ามัน
อ่า
สนุก
แล้วภูวินต้องไปเป็นเบปอนด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่ปะ
ฮะใช่ครับผม
ใช่
ใช่ปะ
พอดี ผม ไป ทำสิ่งที่ มันไม่สามารถพูดได้ครับไปทำให้เขาเจ็บปวด
ไปเตะไข่ไง
อันนี้มัน อ่าใช่
เตะไข่
จริงๆแล้ว มีคนถามเยอะนะว่ามันราค่ารักษา200,000 เลยเหรอ
เจ็บกว่าอกหักอีกนะ อันเนี้ย
ฮะ ทำไม
เจ็บกว่าอก
ค่ารักษา 200,000โอ้จะบอกหกครั้งเลยเหรอ
เออทำไมเราไม่สามารถพูดคำว่าเตะไข่ได้
ก็ได้แต่ว่ามันก็ตรงไปนิดนึง
เตะเป้า
เออเตะเป้าเตะเป้า
อืม
เออเตะเป้า ก็น
นั่นแหละครับผมก็
ั่นแหละครับก็โดนค่าทำขวัญไป200,000
ซึ่ง มีคนถามเยอะมากว่าทำไมค่ารักษาถึง200,000ผมก็
แล้วตัวละคร
ไม่แน่ใจอะ เดี๋ยวเรา วิเคราะห์กันเลยผมจะวิเคราะห์ในสองมุมว่าทำไมราคา200,000นะ หนึ่งเลยก็คือว่าตามโลกของความเป็นจริงนะคือภูมิมันเป็นคนที่
อืม
รักษาแบบธรรมดาไม่เป็นไงเวลาหาหมอต้องหาหมอแบบแพงมากๆคุณภาพสูงสุดแต่ถ้าเกิดมองแบบสาววายเลยก็คือตั้งใจให้มันแบบอยากเอาราคาสูงๆมาเพื่อหลอกล่อให้เขามาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยนั่นแหละครับ
อืม อืม อืม
อ๋อ
สองแง่ง่าย
แล้วผมสงสัยตรงที่ เป็นหมันหรือเปล่า
ๆโอ้ยตายแล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย
อยากรู้ อันนี้เป็นอยากรู้ส่วนตัว
ก็แล้วแต่จินตนาการครับผมอ่ะคุณเห็นซีนนั้นคุณรู้สึกว่ามัน
โหจริงๆนะจริงๆ
คุณรู้สึกว่าเป็นหมันป่ะอ่ะโฟร์ในฐานะคนดูคิดว่า
จริงๆโอ้ย รู้สึกว่า
ว่า
เป็นหมันไหม
ผมรู้สึกว่า
ไม่ถ้าเกิดนึกถึงตาม ว่าไง
อาจจะใช้การได้อยู่แต่ว่าเสื่อมสมรรถภาพ
อ๋อเสริมสมรรถภาพเนาะ
ผมรู้สึกงั้น
ซึ่งเรื่องถามฮานะถามฮานะดิว่าเนี่ยไอ้แมวเจ้าแมวเจ้าแมวคิดว่าไงครับแมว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 
อืม
แมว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 อ๋อโอเคโอเคโอเค
หนูว่าหนูไม่มีความเห็นครับเพราะหนูไม่มีครับ
หนูไม่มีเออ อ๋อแม่พี่เป็นผู้หญิงเหรอ
อืม
ใช่ปะ อ๋อ
กินไม่ได้ อันเนี้ยกินไม่ได้ไม่ได้อันนี้กินไม่ได้ ไม่ได้กินไม่ได้
อืม
ฮานะฮา
อืม อืมอันนี้แก้วน้ำชั้นไม่ได้กินไม่ได้
อืม
อ
ไอ้ยนือกจาก
ม
VR คือเรารักกันมันยังมีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าทุกคนเคยได้ยินหรือเปล่าชื่อ My Love Mix Up
อ๋อ อ๋อ
จริงๆแล้วอ่ะผมแอบเห็นMy Love Mix Up ในเวอร์ชันญี่ปุ่นใน Netflix นะให้ผมนึกถึงคุณทุกรอบเลยเวลาผมจะเลื่อนดูหนังเนี่ยเพราะว่ามันมีครั้งหนึ่งคือผมกำลังจะหาหนังโรแมนติกญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งนั่งดูผมก็ search Japanese Romantic Movie ผมก็เจอ My Love Mix Up
อืม
อ่า เป็นเรื่องที่ดีนะ มันมีปัญหา
เป็นเรื่องไงคือไงแบบเอายางลบลบแล้วก็แบบเหมือนไงแบบอ่ะลองขอจินตนาการของสาววายก่อนก็คือเหมือนแบบว่าขอเดาเลยนะแบบโฟร์ถือยางลบมา โอ้ยยางลบอันนี้น่ารักจังเลยทำไมเพิ่งซื้อมาเนี่ยมีผลต่อใจมากเผลอทำร่วงปุ๊บ ทีนี้ก็อ่ะเผลอร่วงไปโดนเจมินายปุ๊บก็จังหวะที่แบบอ๋อเอามือลงไปหยิบพร้อมกันแล้วก็เลยเจอหน้ากันเลยกลายเป็นอ้อ Love Mix Up อย่างงี้ป่ะแบบยางลบ
อ๋อ
ใช่เหรอ
วันนี้พูดเป็นเรื่องเลยแต่คุณบอกว่า
ใช่ใช่เว้ยใช่ใช่ได้เว้ยใช่ได้เว้ย
ใช่
ตามมึงเลยเว้ย
ได้ ใช่ได้ดิผมเป็นคนคิดพล็อตใหม่ก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ จริงๆนะอ่ะคุณลองดูคุณลองไปเดินอยู่อีเวนต์สักอีเวนต์หนึ่งอ่ะแบบแกล้งๆซื้อยางลบมาแล้วก็ทำยางลบตกแล้วก็แบบลงไปหยิบพร้อมกันแล้วก็หันหน้ามามองพร้อมกันอย่างเงี้ยโอ้ย
เออ
สาวายสมองคือกรี๊ดเลย
อันนี้คือจิ้นเหรออันนี้คือจิ้นเหรอคนจิ้นเหรอ
จิ้นเลยจิ้นเลย
พรุ่งนี้ คุณทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อพรุ่งนี้นี่ครับผมพรุ่งนี้ออกกองครับ
อ้าวออกกองเรื่องอะไร
เป็นออกกองเรื่องใหม่ออกกองเรื่องใหม่ แหม
เออเ
เรื่องอะไร
แหม
ดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้
มึงชมจังเลยนะไอ้โฟร์ไอ้เหี้ยมึงวันนี้มึงเป็นเหี้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
เรื่องอะไรครับพี่ชาย
เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปดู
มึงขี้ชม จังเลยนะวันเนี้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปดูคอนเสิร์ตณนนท์เดี๋ยวผมไปดูกับโฟร์ก็ได้ครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไป
ใช่
เฮ้ย
ทำลายเรือผีอะไรไม่รู้เอง
แล้ว
จริงๆแล้วอยากไปดูคอนเสิร์ตณนนท์ด้วยแต่ว่าดันติดภารกิจครับพอดีพรุ่งนี้เปิดกล้อง Summer Night ครับผม ความลับในฤดูร้อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูแลพี่ชายผมเองพี่วิน
ฝาก โฟร์ฝากดูแลปอนด้วย ผมเข้าใจว่า บางครั้งมันอาจจะยากหน่อยแบบ ต้องตามใจหน่อยแล้วก็ฝากหน่อยฝากหน่อย อาจจะดูแลยากนิดนึงช่วยหน่อย
นะ รับทราบเดี๋ยวดูแลแฟน
สุดยอดครับน้อง ผมพูดไม่ออกเลยอ่ะพี่
เอ้า ไม่ปฏิเสธนะด้วยอ่ะ ชอบเลยชอบ
ไม่ใช่แฟนเป็นเพื่อนเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
เอา อีกแล้วเอา เพื่อนจริงเปล่า มากกว่าเพื่อนเหรอ
อืมนั่นแหละ
เอาอีกแล้ว คุณมาจงมาจิ้นอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวมัมมี่เขา
อืม
จะคิดไป เฮ้ยภูวินน้ำมะเขือเทศดอยคำด้วยอ่ะ
เอาของดีครับผม ของ
ของดีนะ
ดีเคล็ดลับความผอมครับ
ฮะ
อืม
กินมะเขือเทศมันหอมอะไรวะพี่
มี คนเคยบอกผมไว้ว่า น้ำมะเขือเทศมีฤทธิ์ในการช่วยดูดโซเดียมครับผมก็กินแล้วก็จะช่วยให้หน้าไม่บวมครับ
อืม
อ๋อ เหรอ
ใช่มีคนเคยบอกไว้ ก็ไม่รู้จริงไม่จริงแต่ก็กินไว้ก็
ใคร ใคร
พี่ฟอสบอก
มันช่วยแหละ
ใครบอก
อะไรนะ
ใครบอก
พี่ฟอสบอกไปเลยพี่ฟอสนะ
อืม
พี่ฟอสเคยบอกผมนะครับว่ากาแฟเนี่ยช่วยทำให้แบบว่าแบบทำให้แบบหน้าบวมน้อยลงได้เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าแต่
อืม
อ๋อ
ช่วงนี้ผมต้องกิน
เอากาแฟก็ช่วยเพราะกาแฟมันทำให้แบบมันมีคาเฟอีนเนี่ยมันทำให้เรามี
ช่วงนี้ผมกินกาแฟทุกวันเลยเพราะทำงานเช้า
energy burn พลังงานมากขึ้น
อ๋อ
อืม
เพิ่งรู้ว่ามะเขือเทศอ่ะ มันทำให้หน้าหายบวมด้วยเจ๋งอ่ะ
อืม ลองดูลองดู
ภูวินเหมียว
มันอาจจะช่วยคุณก็ได้
พี่ภูวินเหมียวให้ดูหน่อยดิ
มาเหมียวให้ดูหน่อย
ไม่ใช่ ไม่ใช่แมวดิเอาแมวเหมียวสิ
เหมียวดิ ไหนเหมียวดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์ฉัน
ไม่พอใจแล้วครับ
ควาย คุยกับแมวว่าฉันกับเธอไว้
ไม่พอใจแล้วครับ
น่ารักไหม
ฮานะฮานะไม่พอใจละ
ฮานะ ฮานามิ เฮ้ย พี่ฟอนมาวะเอ้า
อ่าวพูดทำไปไหนล่ะ
ฮานะฮานะมา อันนี้คือพี่ระหว่างพักกล้องเหรอ่ะ
ตอนเนี้ยคนอื่นกำลังเข้าอยู่แต่ว่าตอนนี้กำลังพักอยู่ในรถ
เออทำไมไปทำอะไรในรถวะ
มานั่งพักใน รถไง
นั่งพักในรถ
ใช่แล้ว
ทำไมคุณมาไปปาดน้ำตาในรถเหรอ
วันนี้ มาทำงานวันนี้ทำงานเนี่ยทำงานนิดหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเมื่อกี้ไอ้โฟร์นะมันก็พูดอะไรไม่รู้เนี่ยไม่
อ๋อ นึกว่า
ดีเลยนะไอ้
นึกว่าแบบไปปาดน้ำตาในรถ
ต่อเลย
เพราะ ว่าที่ปาดฝน
ปาด
ที่ปาดฝนของ
อ๋อ
รถเนี่ยมันปาดได้แค่ฝนมันปาดน้ำตาไม่ได้
จนมาเห็นกับตา
อืม อืม
ไว้ สมาชิกพิกซี่มาดูด้วยมาเบล
มาเบลมาดู
โอ้ สวัสดีครับ
เหรอ สวัสดีครับ
ติด
ไม่
เฮ้ยผม
เธอไม่
เจอกันนานเลยนะครับ
วนอยู่ด้วยกันก็ได้ไหม อ้อ
ถ้าเธอไม่รีบไป
พี่ฟอต่อพี่ฟอต่อเร็ว
ไอ้ผมเวฟยังไงในรถเนี่ยผมไม่ได้ดิมันเวฟมันจะเหมือนแบบคนปวดหลังนะทำไงเดียวแบบไม่ได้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 
ๆคุณ ถ้า ติดฝนนะต้องให้คู่นี้นะไอ้
อ๋อ
อะไรนะ
นี่มาเบลอยู่เปล่านี่ฟังนะ
จุงดัง
จริงๆแล้วอ่ะ คือ <laughs> เฮ้ย
กูไม่ได้ออก
เอ้าผมจิ้นนะผมชอบอ่ะ
ไปขายเพื่อนขายเพื่อนขายเพื่อนให้วงพิกซี่เราขายเพื่อนให้วงพิกซี่อ่ะเปิดแผงขาย
อ่ะคุณโฟสขายใครขายให้ผมขายเหรอ
เต้นเซ็กซี่กว่าฉันอีกวาย
อ่าเนี่ยเดี๋ยวบอกมาเบลเลยว่าเนี่ย
อยาก ให้เซ็กซี่จริงไหมล่ะ
ในมันจะมี
นี่นะถ้า
เพื่อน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 เราอีกสองคนนะ
ที่นะมีโบมีมาเบลอะไรนะมีใครนะมาเบลอิงโกะแล้วก็พิมมาใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราไป
ที่มา อ่าใช่
อืม
ถ้าเราสมมติเราเต้นนะพิกซี่โอ้โหติดฝนเนี่ย สู้เราไม่ได้นะเอาดี
ทำไม
ถ้า
ทำไมอ่ะ
เนี่ยสมมติภูวินปอนภูวินโฟร์อะเต้นติดฝนเนี่ย
อืม
พิกซี่จะสู้ไม่ได้เลยนะ
เพราะว่า
อ่าเพราะว่าอะไรอ่ะ แย่ ละ โอ้ย จริงอืม แย่จังเลย
รู้ รู้ไหมต้องทำไงถึงพิกซี่จะสู้ไม่ได้คุณโฟต้องถอดเสื้อเต้น
อืม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมามา
เอาละอันนี้คือแบบว่าผมรอคุณห้ามอยู่นะคุณก็ไม่ห้ามผมแล้ว
คุณทำ ไม่คุณเริ่มทำแล้วคุณก็ต้องไปให้สุด
มอง ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมรอปั้นกล้ามก่อนวันนี้ผมไปวันแรกเอง
อ่า
อาย
โอเคโอเคโอเค ได้จ้ะได้จ้ะ
นี่เขาบอกว่าสาม
นี่
เขาบอกว่าอะไรนะ อะไรนะ
ไป
เสียงมันขาดหายหายอะ
เสียงคล้ายๆโฟส
อืม
ได้ยินป่ะ
ได้ยินละได้ยินละ
แต่จริงๆแล้วอ่ะอย่างที่เคยบอกไปว่าถึงแม้ว่าถ้าเกิด เราเสียใจแบบอกหักมาแล้วอยู่ในรถเนี่ยยิ่งฟังเพลงติดฝนของพิกซี่ไม่ได้นะ
ทำไม
ทำไม
เข้าใจไหมเนี่ย
ทำไม
เพราะว่ามันก็อย่างที่เคยบอกไปไงว่ามันปัด น้ำตาไม่ได้ปัดได้แต่น้ำฝน
อันนี้ เริ่มไม่ รอบสอง
ไม่หาเลยเมื่อกี้นี่รู้ป่าวว่าที่ผมเงียบๆเนี่ยผมนั่งคิดโคตรนาน
จริงเหรอ
<laughs> ผมพยายามนั่งคิดแต่ว่า อยากคิดแต่ว่าเอ๊ะมุกเราจะเรียบเรียงไงวะเอ๊ะอ่ะช่างมันเถอะนั่นแหละครับ อาจจะเป็นเพราะเสียงผมมันดูเล่นมุกไม่ตลกเลย
เมา ไผ จนมาเห็นกับตาจน
เมื่อกี้นี่มาเบลเขาฟังมุกกูอ่ะเขาออกไปเลยเหี้ย <laughs> เขาฟังมุกกูแล้วเขาออกไปเลยอ่ะ มาเบลอ่ะเขาฟังมุกกูปุ๊บกูกดอีกทีเอา หายไปแล้ว
อืม
ขอโทษนะครับผมจะไม่เล่นมุกแล้วผม
ไม่ได้
เรื่อง
ขอโทษผมว่าผมอยู่เฉยๆดีกว่า
ไป
เอาที่มา
เรียนมาใหม่น้องไปเรียนมาใหม่ อะไรนะ
หนึ่งสองสามพี่ปอ
อะไรนะ
พี่ภูวินทันปะ หนึ่ง
ครับ อ่ะมุกอะไรอ่ะเล่นเล่นมาดิเล่นมาดิ
อ่ะ แต่เล่นกับภูวินนี่
ไหนไหนลองไหนคุณลองนับจังหวะดิแบบนับจังหวะ นับจังหวะ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง
เวลาคุณเล่นดนตรีเนี่ยคุณนับจังหวะนับจังหวะแบบหนึ่งสองสามยังไง
สามสี่
เวลานับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
แบบสมมติถ้าคุณ จะใช้นิ้วนับหนึ่งสองสามคุณใช้นิ้วนับยังไง
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง
ผิด หมดผิดหมดผิดหมด
อืม
ห
อ่ะต้องทำไง
นึ่ง หนึ่งนะหนึ่งเนี่ยเวลาหนึ่งเนี่ยปกติเลยหนึ่งอ่ะเออ
หนึ่ง
สองอ่ะ
สอ
สอง
ง
สาม <laughs>
ตายดีกว่า
ติดเธอไม่ไหว
ตายดีกว่า
ตอนนั้นผมว่า
คุณอย่ามา
ผมคงเล่นมุก
โอ้คุณ
มึงรู้ไหม
ผมคงเล่นมุกเสี่ยวไม่รอดแล้วล่ะถ้างั้นอ่ะ
reaction กูเป็นยังไงรู้ป่ะกูจะให้ฮานะไอ้นี่ reaction กูให้
แห
reaction กูเป็นอย่างนี้
ม ผมมาแค่เป็นคนชอบเล่นมุกออกสื่อแค่นั้นเองตอนอยู่กองหรือตอนอยู่แบบว่าที่แบบไม่ได้ออกสื่อคุณก็เล่นมุกตลกเหมือนกันนั่นแหละโถเอ้ย
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
พูด
เรื่องบางอย่าง
อย่า ให้วินนี่สตาร์เป็นพยานนะ
ออกมา
เนี่ยพอแบบ
เลย
เรื่องบางอย่างเราไม่ต้องพูดกันก็ได้เรายังไม่ต้องฆ่ากันถึงขนาดนั้นปอน
พูดออก มาเอานี้พูดออกมา ทำไม
สี่ทุ่มครึ่งแล้ว
ทำไม เขาเล่นมุกอะไร
อืมเล่นมุกอะไรอ่ะขอตัวอย่างสิ
เอ้ยมันไม่อยากพูดอะดิโถเอ้ยพูดมันไม่ได้ดิ
เออรู้ ก็ทั้งประเทศแล้วเนี่ย
ให้เขาเจ้าตัวเป็นคนพูดดีกว่าคุณรู้อยู่แก่ใจอ่ะสักนิดนึงก็ได้ยังนึงอ่ะ
ผมอ่าผมชอบร้องเพลงในกอง
อืม
แล้ว
แล้วไงต่อ
หนึ่งใน
ชอบแต่งเนื้อใหม่อะครับ
ใช่ใช่ ใช่ชอบแต่งเนื้อใหม่ชอบแต่งเนื้อใหม่แล้วก็ร้องร้องกันไปเรื่อย
อืม
ยังไงต่อ
นั่นแหละ
ไม่มันก็ไม่ได้อะไรต่อหรอกผมก็แค่เล่นเล่นมุกไปแบบแต่งแต่งเนื้อไปเรื่อย
มุกที่คุณเพลงที่คุณร้องคืออะไรร้องว่าอะไร
ๆก็แบบ ก็มีแบบติดฝนอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้แต่งเนื้อใหม่ไงก็พอร้องติดฝนแล้วแบบติดเธอไม่ไหวก็แบบ
อืม
ก็เดินแบบเดินไปหาวินนี่แล้วก็แบบเดินไปกระซิบข้างๆวินนี่ก็แบบติดเธอไม่ไหว
เออ อืม อืม อืม
แค่นั้นเองแล้วมันก็จะความวินนี่อ่ะมันก็จะแบบอุ้ย ไอ้ภูวินมึงหยุดดิ เฮ้ยภูวินอ้า
เออเหรอ
อืม ไม่มีอะไร
แล้วทำใส่ไม่ทำใส่
ผมเล่นมุกแบบผมเล่นมุกเฉยๆมันไม่ได้มีอะไรเลย
อืม
แค่นั้น แหละก่อน
เอา จริงๆแล้วมันก็มีอ่ะผมก็จะเล่าให้ฟังก็ได้นะแต่ว่า เอาตรงๆอ่ะคือฟังนะครับผม
อืม อืม
ผู้เขาเรียกว่าอะไรผู้รับชมทุกคนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังให้ดีนะครับ
อืม
<coughs> สิ่งที่ผมจะเล่าไม่ใช่การ service แต่อย่างใดแต่คือเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นในกองมาแล้วนะครับอ๋อเหรอครับผมก็
เออเล่าเหอะ
กูไปนอนตายดีกว่า
แค่เกริ่นให้ฟังเฉยๆให้พูด ออกไปก่อนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทุกคนฟังนะครับ ว่าผมพูดความจริงทั้งหมดนะครับ ถามพ่วงกับก็ได้นะ
เออเล่าเถอะ พอฟังมาแล้วเนี่ย
ให้รู้เนี่ยให้รู้เนี่ยแมวถึงขั้นหลับแล้วเนี่ยแมวบอกว่าโอ้ไม่ฟังแล้ว เนี่ยเวลาถ่ายซีรีส์อะจริงๆแล้วผมแบบเรื่องแบบนี้ผมแบบให้อยากให้แบบมันหลุดออกมาจากธรรมชาติที่กองเป็นคนถ่ายมาให้หลุดมากกว่าแต่ว่า อ่ะไหนๆก็คนก็จะชอบบ่นเยอะแล้วแล้วก็ มีแฮชแท็กภูวินโพสเกิดขึ้นแล้ว ก็นั่นแหละครับผมก็จะบอกว่า <coughs> เข้าเรื่องเลยนะกันนะ <laughs>
รอนานแล้ว
เวลาจะถ่ายซีรีส์ เวลาที่เข้าด้วยกันสองคน ประมาณ 80% เลยทุกซีน ถ้าเกิดคุณภูวินอ่ะมีอาการคึกขึ้นมาเมื่อไหร่หรือมีอาการที่แบบว่าตื่นจากแบบยิ่งช่วงบ่ายๆหรือแบบที่ไม่ใช่เช้ากับดึกๆเมื่อไหร่นะ แล้วเข้าซีนด้วยกันสองคน พ่วงกับสมมติพี่นิวบอกว่าซีนเนี้ยขอหวานๆนะอะไรอย่างนี้ เขาก็จะชอบ เอาหน้ามาใกล้ๆครับ แล้วก็แบบว่าแบบ แบบว่าแบบ นั่น แหละครับ <laughs> นั่นแหละครับแล้วก็ไหนไหนพูดไหนลองทำกับแมวสิเนี่ยมันทำสมมติถ้าเกิดเป็นกับคานะนี่เป็นไงลองทำดูผมไม่พูดแล้ว
ไม่ทำ
ไม่หมายถึงแบบ
ไม่ทำ
ไง
ใช้กล้อง สมมติใช้กล้องเป็นคุณอ่ะใช้กล้องเป็นคุณแล้วก็แมวเป็นผมอย่างเงี้ย
ไม่ โว้ย เอาขอโทษลูกขอโทษขอโทษขอโทษ
หรือว่าทำให้แฟนคลับดูหน่อยสิว่าแบบว่าสมมติทำให้แฟนคลับดูอย่างเงี้ย แบบเนี่ยเป็นยังไง
อืมไม่ทำไม่เอา
เดี๋ยว บอกเสือ
ไม่เอา
บอกเสือบอกเสือแล้วต้องคลิปลุกหน่อยก็เลยไม่อยากพูดเยอะเห็นไหม
ไปละบ๊ายบายเจอกันไอโพสบ๊ายบาย ไปดูคอนเสิร์ตกันได้ลูก
เอา เราก็ไปเบเขินนะ
อืม
โอเคผมพอใจแล้วผมไม่ต้องรู้เรื่องหรอกว่ามันเรื่องมันคืออะไรแต่ว่าผมชอบ
อ่ะพ่อเขาออกไปแล้วผมพูดได้ก็
จบ
นั่นแหละครับตามนั่นแหละแต่ที่ทุกคนคิดจะชอบแบบหน้าไม้ใกล้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ เล่นด้วยอย่างเงี้ย
มาห
นั่นแหละครับ
หอบใช่ปะ
ตามนั้นแหละครับตามนั้นแหละผมมันเป็นสาย ผู้คู่ผมเขาเป็นสายแบบนิ่งๆไง
อืม
แค่นั้นแหละ
ได้นะ มัน